สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องวันนี้ก็ขอก,กับสองน้องปลาเนาะเมื่อนี้น้องปลาสีไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อกตั้งจากพ่มาห่อไทยปุ๊บเนาะแม่กระสิผาวไปทำบุญเลยตอนนี้อยู่กับสมุนเบ็กเบ๊กขอมาขอสิมันเน็ตนะพี่ตะโกนจะซื้อเดีมยวไหนซื้อแกอันนี้น้องสาวเนาะพี่น้องน้องเส้าดุอของหน้าบ่าวเนาะเป็นแบบดูจลดุเนาะ แกะเนาะคกันสตินรอต้งนาจะหนีนองขุ่ไก่เนาะคนไปกินเขาหาตัน่ะซื้อกุ่ไก่ี่กระดูกข้องน้าเบาเนาะนาะ้องสาวแกะวีอ่็ซื้อจะได้ตัวนี้ตันี้ตัวนีอะไรนยอะมันนิดะนี่กระดูกนาเาคือกันต่วบข้าไปรำหน้าซอย้อนตเห็นหน้าเนาะเออพออยู่บ้า เดียวสาวเมย์เขาเนาะเมยเขาลงมาติ๋วทำไมยูไม่สบายไปยะมาหนีมมานีมนี่ไม่ไม่ไม่นม่ไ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 ม่ม่ไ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 ม่ม่ไม่่่ไ้ไม่ม่ม่ไมงม่ม่ไมไมมาไม่ไไป่ไมาม่่มม่่่ม่่สบายดี่น่ม่่่ไ่ เดือดแท็กซี่ครับพี่น้องเอ้ยโอ้ลานเสามีกระดูกนาเสาพี่น้องเอ้ยหยาดน้องปลาอยู่ไทยได้แห้งเนาะแบบตึ้อเลยไปสิไปกับน้ำว่าหนาเสาวนำเนะง่ามไปเจ๋ควายหนาเขาเปิ่นเปินคะ กว่าสะพานสูงอันนี้นะซาวเฮาพี่น้องสวัสดีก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 องสิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดสะพานสูงพี่น้องไปกับอู้ขอบคุณพี่น้องเอ้ยเป็นสิบคนเนาะแบบทั้งด้านๆทั้งน้าบ่าวนะซาวแล้วก็อีแม่แล้วก็อีพ่อเนาะเต็มอยู่เนาะโอ้จะเป็นกดได แต่ยาดน้องป้านี่ก็เต็มตลาด <laughs> <c oughs> ไปพี่เนาะย่างไปฮะเอ,อิดแกะปเอเอิดแกะปอแกะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไปเนาะพี่นนองไปพี่นนองตอนนี้เขากากำลังจะไปสื่อสุดสังฆทา,านเนาะสื่อไปทำบุญโยวัดนะเนี่ยพี่เนาะไออีเมลเดือ,อกเนาะแ้วก็พากันสื่อไป เฮ็ดบุญนำกันเนาะนักการาึกษาขาวกรรมซื้อเนาะทุกคนตอนนี้กำลังเดือดมาว่าสิเอาตัวไรตอนนี้กระสือแดือดเลยเนาะพี่น้องพอเ้ากรรมะเลยเนาะเดี๋ยวสีขึ้นแท็กซี่ไปเนาะเอ้าวหองนกการศึก <c> ษ <oughs> ไปพี่น้องไปกันเนาะแบบนี้ไปเจอกันอยู่บัดพี่น้องหอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังหอดบัตรเนาะงงต้องแก็บบัตรสะพานสูงเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวกำลังย่างเขาบัตรเฮ้ยอยู่ไทยนี่อันนั้นโดดลายอีดีเนาะพี่น้องเนะาะไล่เกินขวบข้าขี่โดดคนละขั้นกันเนาะพี่น้องกับหน้าซาวหน้าว่าวเข้ามาก่อนเนาะกับพอ่อแม่์เนี่ยกะ น้องสาวเฮาเนาะน้องแก้มเนาะคู่ไก่โอ้ยพี่น้องเสียงอาจสิดังรบกวนแน่เด้อเพราะว่าอันนั้นเสียงรถหลายเนาะตอนนี้เข้ามาหอดอันไหนเนาะพี่น้องเขามาหอดวัดะสิอันนี้บ่เอาไปถวายสังฆเนาะพี่น้องนก็บ่ได้ปานดเนาะเพราะว่า วแมนเหมืองแบบวันผ่าว่านี่พี่น้องพอดีเนอะคนสานี้มันจังแบบว่าแออัดทะ้นะไปพี่น้องเดี๋ยวฮเสิเอาสังกะานไปถาวายเนาะคนกับมาเห็ดไลยอยู่เนาะพี่น้องแต่กับวรา้แหงเนาะพอดีสำมี หองยองรักเพื่อประโยชน์เพื่อความโลเพื่อความเจริญมีบิดามันดโาโห่หญาตายายโห่บาฮาจามุ่งหมายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตลอดกาลนั่งนาด้วยตามาด้วย อาจจะเจอี่รู้ความท่อไหวของพระเจ้าได้เลยนะครับใครที่มาด้วยกันจับด้วยกันได้เลยนะครับวางบนนั้นแล้วเป็นสีส้มมันเลยเราจะพอล้วกลับไปที่เก่านครับเพื่อรองกวเราพรออีกรอบนะครับเป็นนี้ตัวที่สามเลนะครับไปยอดใหม่ค่ะ ขอาคัวป้าสาดลายขอบวัวใหญ่เคข่าวนของปาจะเต็มบัตรเลยมีย้อนันไหนครั่งหนึ่งสามามีมีหันวันนมาเิมีวันน้อยได้ถามมาเมิรอดถันเต็มบัตรถามเบิ่งตอนไปเที่ยวคนกำลังอันนี้เนาะเขาเอิยังจูเที่นไปไหวป่าหัน บนสะปานสูงเนาะในยิ่งอยู่บนเด็เซียงมันเป็นถึกถึงจะตัวเล็กโยโยโกโยทำเป็นไหมโยสวัสดีค่ะกล้องหน่อยอ้าวทำดอกไม้เหี้ยสามพอเมิดนกำลังนั่งทำบุญเนาะ อธิษฐานอาธิษฐานแถบปังปงัปงโห่มึงอนี่แขกขอบพวดนี้เต็มวัดเลยอันนี้เจ็๊ผิดรอเจ็๊ผิดอันนี้สมภาษาโกมูอันนี้เัาากกนนงก์าคิดว่าข้าจะเห็นน้ำรังไหมอ่ะอธิษฐานบนป้ายโห่ขอบพวดนาะอโกเต็มวัดเลยนี่หอบขยงกันมา นนๆปอันนี้ะขอพอดเนี่ยแล้วเอาสงางตากเาเ,เอาถูกไปปักกันนิ่นแกระหอยไวเออปักลูกด ตากอ,องนิวะ <c oughs> ขอผอดแนวผอมกันนี้นะคะซุ้มเจ้าแ <c oughs> น่นอนจริงๆอ <c oughs> านดอกไม้ไปวางจ้า <c oughs> อันนี้วัดสะพานสูงเนาะวัดส,สื่อดังใน ปาร์เก็ตจากนอสูมจ้ะโอ้ยแซงดีดีเข้ามาการเท็ดบุญยืนทางไทยกับทางได้นี่แตกต่างกันแบบแตกต่างกันร้ายเดิมเนาะเข้าเข้าขึ้นไปไว้ญี่ปุ่นน้ำในห้างคนดีแมนเอาอันนั้นไปติดแทนเด้แมนเอาไปติดเนาะไปต่อคิวเลยสวัสดครับพีนะวันนี้มาทำบุญพากย์ไทยอะไรนี่ แ่าทําบอย่ไแต่กกันได้ายวาร้อใส่สีนใส่ส่งมีเขาวัดอะไรเลยยุนี่บางคนก็ใส่กระโปรงมากแต่ว่ายุไทยคุณบรา้เนาะใส่สูเนะแต่ว่ายรายใส่ส่งเลยน้องกุ๊กไก่น้องสาวเราข้าวน้องนพากาได้คนนี้เนาะ ้ก็จะไปตดอันนั้นแผ่นทองเนาะพี่เนาะต่อถแถวด้วยนะคะคุณแม่เป็นไหต่อถแถวเนาะพี่เนะา,นพานะพอมาหายเนาะ ตอนนี้เ้ากรลังสีเอาเงินมาปักอยู่ในนี้เนาะพี่นเนาะคนอื่นมายัางน้องปลากระเบูหูเนาะจะเป็นแบบบ้านหท่าคือเอื่อวตุนนม่นี้บ้านท่าสีเอื่อวตุนเนาะเอาเงินไปปกักใส่ตุนแต่ว่าบระเบูว่าฟังใครคนอื่นมายัางเนาะฟังเราจะเอื่อวตุนเนาะอย่าเอาใส่ไหนอีกวะ พั้เพิ่นกระบอทอดเม็ดเนาะเอาเงินไปปักเจ๊แมนข้อเอิดยังกระบอกหูแล้วก็สีเอาอันนี้นี่นะไปติดทีนี้ขอบขั้เพิ่นเจ๊อ้วนยิ้มหน่อยให้กล้องยิ้มไม่สวยก็เลยไม่อยากยิ้มอันนี้ก็สิเอาอันนี้เนะาะคันมาวัะพานซูบดอย เปะอันนี้ก็บซัมมามาบ่โอดหวัดเนาะตอนนี้น้องป้าก็กำลังแปะตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเป็หหน,ใน,ในใจะได้เหมือน,ในยิ่มบุญอิ่มบุญเลยสุขใจค่ะเนาะายูราบลงอยมีเนาะแบบว่าเป็นดิฟแน่นี่เนาะแต<ม>่ก,กมีอยู่ไปไปเป็นดิฟไปเนาะ

ต,ติดตรงไหนก็มีบุญค่ะท้าใจเราเป็นบุญไไอตอนนี้เขาจะเติมน้ำมันตะเกียงเห็นน้ำมันตะเกียงหมดเลยเขาเอิดขอบขอบกว่านี้คือคนน่ายอเทมม่าสามีเต็มบัดเลยเติมน้ำมันตะเกียงเนาะยุราวะบีเนาะเนี่ยเลยหมาบุษฎ์ตอนก็เห็นอยู่ผ่านะนี่ขอบกว่าเพิร์น ยืนเหี่ยงกันเนี่ยเบิรงหาปิ่นนะยืนเหี่ยงกันเนี่ยอบอุออ่นมาไปที่น้องสาวห้างวัดน,นี้อยู่นีมีการเตินมน้ำมันตะเกี้เนาะพี่น้องแต่วา่าอยู่ฟังละหา้องเบอร์มี่แนวนี้แบบการเตกต่างกันได้เติมเนะมาะ

เตี๋ยวกันค่ะทุกคนส้ยางนี่บดไกลนไดเนาะอันนี้ตลาดเทียมาเดีวพี่น้องก็โ้แดดเนามใหญมากโอ้ยต้นลใบนเฮียบ้ไมาดวย่าอเนาะทียมุกินกยเตี๋ยวหันในรึแตงแซ่บกะเทียมหันใ้สำหรับพอกอยแมนก็เทียกรเียวคือของนนะพี่น้อง คุณบาทจะกินแต่ซื้อมาให้กินก๋วยเตี๋ยวกินแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงกับแฉะนะเรามีกินอันนี้นะลืมบอกเขากบอกกินมาบอกกันบอกเขาบอกกินเหตอนเป็นเด็กซืรอขนะแบบยำเขาสั่งแบบสั่งแบบเบื่ยงมากนะเขาก็นคนมาเป็นขบกคน เาเกินวกวเี๋ยวเอาข้าก <c oughs> ินเน็กกวยเตียวไข่ม้ไหมกข่จะง่ายเลยป้า <c oughs> โอ้ขาให้อ <c oughs> ินฟูค่ะายให้อินฟูเสือดแต่ว่าเป็นคนกินก <c oughs> นวเตียวเลยกินสาเหตเไหมถาเปนหอนจรางๆบเอาขอาับปลาเลย แซ่บไหมแซ่บถ้าจางบอกข้าไปดีบวิ่งหันก๋วยเตี๋ยวนี่บอกผิดบังเหนียดน,นาะวศศ่าข้าแซ่บทุกหันวีเดียร์นี่แซ่บแห้งนะพี่น้องถ้าเราซื้อว่าจะไหนบ้แถวบัดสะพานซูง,งนี่งนะพี่น้องเนาะเป็นตลาดปะแกมันเป็นตลาดมีได้ทำเขาขวัญซื้อเน <c oughs> ื้ี่ร้านชื่อว่าอะไรคะอร่อยมากไปไหไมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะค like ุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อเราฮะเสเนอะุณพี่น้องเออจนเต็มโตโวเนอะมีแต่หมูฮอกัะเต็มโตเลแกแียแค่มูฮอกับเต็มโตพี่น้องเออยีิหนึ่งสองโตเต็มโต๊ตเต็มเต็มตเตเต็เต็มเต็เเตเต็เต็มมเต้ตเอตตต็ม นี่แต่มั่วก็เต็มนะเนาะฝนได้โหป้าแซบบ่นี่น้าซาวเขาเป็นนักแสดงนังสันได้ไหมพี่น้องเป็นอยู่งอกอะไรเนาะแจ๊กซอกยังดังเลยนะซอกเรามาซาวกำเหนาวบ่าวเขาเนาะเราเป็นนักแสดงนังสันมาก่อนพี่น้องอร่อยไหมโย ขอบคุวใหญ่เนาะมีบาร์โบเลมาเบอร์สกุลนัด้นี่สวัสดีค่ะทบัสดีค่ะวันนี้เรามากินอะไรคะกินกุ๊กเกี้ยวอุ้ยพูดเซนด้วยมากินกุ๊กกเกี้ยวกันอยไหมอร่อยอะเลยไปป้าฟ้าทอดนี้ลงบัได้นะมีหัวเอี้ยวอันแบบอร่อยอร่อยมากมีห่านข้าเนาะ เดี๋ยวไปจ่ายเอาทางนะพี่แพรบัตรจาพา,เาดเกกน,น้อยๆพาย้อนมาเพิ่มเดียวนี่เดิเล็กตัวน้อยของเราสวัสดีค่ะค่ะบายโย่พูดแบบนี้สบายดีส่ะบายดี FC ฝั่งเรา FC ฮันด้าฝั่งไทยด้วยฝั่งไทยด้วยอะฝั่งไทยโย่พูดแบบนี้ฝากติดตามช่องป้าน้อยหน้องเบา ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวแดดเลยเนาะแดดคลิปนี้กับิจบเพียงสมนี้เด้อพี่เนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะลดแก็บมากเลยพี่เนาะ